สวัสดีค่ะ คุณเจสซี่จักรวาลทำงานให้มาแล้วค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคนธรรมดากับคนมั่งคั่งร่ำรวยสองคนนี้ เขาแตกต่างกันตรงไหน จริงๆแล้วสิ่งที่แตกต่างกันก็คือความชัดเจนกับโจทย์ในชีวิตของคุณค่ะ แต่ละคนเนี่ยชัดเจนไม่เท่ากัน คนที่เขาเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ เขามีความชัดเจนในเป้าหมายของเขา ในโจทย์ของเขาค่ะ เขารู้ค่ะว่าวันนี้เขาเกิดมาเพื่ออะไร เขารู้ค่ะว่าสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไร ความสำเร็จของเขาหน้าตาเป็นแบบไหน เขารู้หมดค่ะ แต่เราบางคนวันนี้ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยค่ะ เจษขอยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เราทุกคนค่ะ เคยซื้อจิ๊กซอว์มาต่อค่ะ เราจะไม่ซื้อจิ๊กซอว์มาถ้าเรายังไม่เคยเห็นภาพนั้น เจษขอเปรียบเทียบกับความสำเร็จนะคะ หลายๆคนค่ะ บอกเจษว่าอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย อยากจะเป็นคนสำเร็จ อยากจะเป็นเศรษฐี แต่เจษถามกลับไปว่าวันนี้เป้าหมายคุณจะชัดเจนแค่ไหน เพราะความมั่งคั่งร่ำรวยของแต่ละคนก็มีค่าไม่เท่ากันค่ะ บางคนบอก1ล้านคือรวยแล้ว บางคนบอก5ล้านคือรวย ความสำเร็จของคุณอยู่ที่ไหนคะ และคุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณชัดเจนจนขนาดที่ว่าวันที่คุณสำเร็จแล้วอะครอบครัวของคุณเนี่ยจะมาแสดงความยินดีกับคุณแบบไหน ถ้าคุณภาพชัดเจนขนาดนั้น ความสำเร็จค่ะ อยู่ไม่ไกลจากคุณแน่นอน และวันนี้ถ้าคุณชัดเจนกับเป้าหมายของคุณ คุณจะรู้ค่ะ ว่าอะไรควรทำ อะไรควรตัดทิ้ง อันไหนคือทางเดินที่ใช่ อันไหนคือที่ไม่ใช่สำหรับคุณ คุณจะรู้ทุกอย่างค่ะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราทุกคนเนี่ยมันคมชัดมาก ยิ่งคุณสั่งคำสั่งที่ชัดเจนเป็นหนึ่งเดียวได้เมื่อไหร่ สภาวะจิตคุณไม่วอกแวกไปเรื่องอื่นได้เมื่อไหร่ สิ่งนั้นจะดึงดูดกลับเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว แล้ววันนี้ค่ะ เจษขอบอกเคล็ดลับคุณอย่างนึงค่ะ คุณตั้งใจฟังเจษดีๆนะคะ คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรเท่านั้นค่ะ วันนี้ค่ะ กลับไปมองคนสำเร็จนะคะ ว่าเขามีความคิดแบบไหนค่ะ จงระนาบความคิดกับคนสำเร็จค่ะ ว่าเขาทำงานกันขนาดไหน เขาขยันกันเบอร์ไหนคะ เวลาที่เขาเกิดปัญหา เกิดความท้อแท้ในชีวิตของเขา เขาแก้ปัญหากันยังไงคะ ถ้าเราทำได้เหมือนเขาค่ะ ระนาบความคิดกันเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อไหร่ค่ะ คุณจะคู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะ และคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ว่าถ้าเราอยากมีแฟนที่ดี เราก็ต้องทำตัวให้ดีก่อน ถ้าคุณอยากมีลูกที่ดี คุณก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกคุณเห็นก่อน เหล็กย่อมดูดเหล็ก ไม่ดูดไม้ค่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดและคุณปรารถนา คุณทำตัวให้คู่ควร จะกี่ล้านคะ 5 ล้าน 10 ล้าน คุณดึงดูดมันมาได้หมดค่ะ วันนี้เจสขอส่งพลังให้คุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ